พระมาจะโลกา ทิปติสหัมปติ กาดอัญชลีอัน ทิวรังอายาจถา สันติทาสัตตา ปาราชักขชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาภารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนราภตาสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติเยวาปนตาสมิงสมเยอัญเยปิอาติปติจะสมุปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา จักขันธารูปาขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตถาคตโมรูปาขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังวุจติรูปาขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติกีตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอรหาอรหัตตายปฏิปันโนปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติอามันตายโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพ อาชานาหินิคหังหันจิปุคโลอุปลาภติสัจจิกาทปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตามเพโยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาภติสัจจิกาทปรมาเทนาติมิชา เกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา ตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภกปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาภารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนราภตาสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติเยวาปนตาสมิงสมเยอัญเยปิอาทิปติจะสมุปันนาอรูปิโน ธัมมาอิเมธัมมากุศลา จักขันธารูปาขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตถาคตโมรูปาขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังวุจติรูปาขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติกีตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโนปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติอามันตายโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพ อาชานาหินิคหังหันจิปุคโลอุปลาภติสัจจิกาทปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตามเพโยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาภติสัจจิกาทปรมาเทนาติมิชา เกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา ตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภกปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาภารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนราภตาสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติเยวาปนตาสมิงสมเยอัญเยปิอาติปติจะสมุปันนาอรูปิโน ธัมมาอิเมธัมมากุศลา จักขันธารูปาขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตถาคตโมรูปาขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังวุจติรูปาขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติกีตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโนปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติอามันตายโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพ อาชานาหินิคหังหันจิปุคโลอุปลาภติสัจจิกาทปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตามเพโยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาภติสัจจิกาทปรมาเทนาติมิชา เกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา ตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภกปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาภารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนราภตาสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโป โหติเยวาปนตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปติจะสมุปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา จากขันธารูปาขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตาถกตโมรูปาขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังวุจติรูปาขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติกีตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโนปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติอามันตายโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพ อาชานาหินิคหังหันจิปุคโลอุปลาภติสัจจิกาทปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตามเพโยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาภติสัจจิกาทปรมาเทนาติมิชา เกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา ตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภกปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย